สบายดีป้าลุง มื้อนี้พบพ้อกับช่อง
สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง
มื้อนี้บ่าวต้าเข้าครัว ลงมือทำ
อาหาร
อาหารอะไรวะ ปลาช่อนใหญ่
ช่อนยักษ์ป้าลุงเอ้ย
ปลาค่อใหญ่ป้าลุง
ปลาช่อนยักษ์
จักเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกินดอก
ได้มาจากฝั่งไทย อ้าย
เนาะ โตใหญ่อีหลีเด้อป้าลุง ในกล้องมันก็ยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่โตจริงใหญ่แฮง
โตน้อยหลุดนี่นะเฮา
แมงไม้ก็บินอันนั้นแน่ป้าลุง เพราะว่ามันหัวค่ำ
เอาให้ลุงบอยเมือเฮ็ดกินเนาะ
แม่น
ฝากลุงบอย โตใหญ่มันเฮาเอาไว้เฮ็ดกินแลง เพราะครอบครัวเฮามันใหญ่เด้
แม่น
โตน้อยกว่านี้นะเฮาเอาฝากลุงบอยเนาะ ให้ลุงบอยมากินแลง น้อยหลุดนี่น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งดอก บ่แม่นว่าหลุดหลาย
แม่น
แต่ว่าเพราะว่าละลุงก็ได้มาตั้งแต่นาเอื้อยแน่
บ่าวต้าทำการกินหยังดอก
ชำแหละ
ชำแหละ แหละเพิ่นว่า
แหละเนื้อปลา
แถบกะแตะตอบกับอันแสงน้ำป้าลุง มาลดเหลื่อมตาหน่อยหนึ่ง น้ำในกะซาม กับอันหัวโคมนำ เพราะว่าเฮือนครัวเฮาบ่มีไฟ
เฮือนครัวทางพี้น่ะบ่มีไฟ มีไฟแต่ทางเฮือนครัวทางใน
ว้าโธ่ บ่าวต้ากำลัง
โตใหญ่ส่ำสิเนื้อหวานอยู่
แม่น
มาแล้วก็แม่ต้าก็แบ่งให้อีก พอดีเป็นสองโต เฮาก็เลยเอาโตงามให้
แต่เฮาเผากินก็ยังป๊าด เนื้อมันป้าลุง
แม่น
หวานแบบว่าอันมันอันนั้นนะ โตมันใหญ่หั้นนะเนาะ
แม่น
แซ่บนุ่ม
แต่ว่ายังบ่ใหญ่ส่ำนี้
แม่น
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ปลาเพิ่นมาแต่ไทย
อ้ายเพิ่นฝากมาให้เนาะ
แม่น
ฝากข้ามแม่น้ำโขงมาเลย อ้ายอยู่ทาง
ว้าว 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 หัวเชยได้ป้าลุง ว้าว
ซีโซ สบายดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง สิไปไสลูกหลานนี่ สบายดีพ่อแม่เด้อลูก
โธ่
เบิ่ง เบิ่งแม่ใหญ่สอน โธ่ เต้น
โธ่ เต้นใส่อีก
เต้นใส่อีก เอา สบายดีพ่อแม่ก่อน เอา สบายดีพ่อแม่ปฏิหาร เบิ่งแน่น่ะ อยากไปใส่
แม่น เฮ้ย เฮ้ย
ตึง
หนูน้อยจอมแสบป้าลุง พู้น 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 พู้น
เอาตัวใหญ่
บ่าวต้าแล่ออกแล้วข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งกับป้าลุงเบิ่ง
เนื้อนะ
ประมาณ 5 ขีด
ครึ่งกิโล
<laughs> ข้างหนึ่งนะ โธ่
นี่แช่น้ำไว้ก่อน
แช่น้ำไว้ก่อนพุ้นน่ะ
แม่น
แล่ตัวนี้ต่อ
ชำแหละ
อ้าวปะลุง
สังเกตเนื้อปลานะปะลุงเอ้ย
ประมาณโลหนึ่งนี่แหละแต่เนื้อมันก็
เฉพาะเนื้อนะประมาณโล
<laughs>
เฉพาะนะก็ประมาณโลทั้งกระดูกทั้งหัว ตกอยู่ประมาณ
2 โล
2 กิโลประมาณนี้ โอ้ย
บ่าวตาสิแล
หั่นตอนซี่ใหญ่เลย
เห็นอะไรกินบ่าวตา
ว่าเศษลาบสด
ลาบสด
ถ้าเมนูได้แซ่บอะเม่นเข้ามาได้เด้อปะลุงมื้อหน้าเอาสิเฮ็ด
แม่น
เมนูที่เม่นเข้ามาเนาะ สิหามาเฮ็ดอีกเนาะ
แม่นอยากให้บ่าวตาเฮ็ดคลิปหยังก็เม้นเข้ามาได้ปะลุง
ถ้าเมนูได้แซ่บนะ ก็เม่นเข้ามาบอกได้ นี่
ตอนทำได้บ่าวตา
ตอนมาเริ่มเทิมเลย
ป้าโทประมาณนี้แหละปะลุงเอ้ยบ่าวตาก็
ไม่ได้
อันเพิ่นก็สิปรุงอีกเนาะปะลุงถ้าเบิ่ง
แม่น
ไปเพิ่นปรุงบัด
เดี๋ยว ขอเวลาซอยกับแป๊บหนึ่ง
แม่นอ้าวปะลุง
คั่นแล้วค่ะ
<laughs>
ซอยแล้วเหรอปะลุงเอ้ยสิมาหาคั่นสมกัน คือปิ้นหัวมันแค่บาทนี่
<laughs> กระสมหมูแดง
สิมาเจอซัดเดทซะมัน
<laughs> ป้าดบ่าวตาใจเด้อปะลุง ป้าดโถ
เอาแบบ
ใช้แพ้ใช้ใช้ใช้
สมขากเลยปะลุงเอ้ย
ป้า
ยังบ่สมซะนี่
ดยังบ่ชมมาสั่นเอาอีก
เอาอีก
ห้างหนึ่ง สมไรก็บ่ได้เด้อบ่าว
หลังกี่ไหล
สมไรก็บ่ได้เด้อบ่าวตากินนำบ่ไหวเด้อเว้ย
สิได้ยุบออกน้ำเลยเลยปะลุงเอ้ย
แม่นสมโพดได้อนี่ ไป
คักแน่นอน
ขันแล้วบัด
เออ
ฮ้อน คันเอาน้ำมันใส่อันต้ม
ชามหันไปอันจุ่มให้มันเย็นซะก่อน
นี่
บ่ลวกให้มันนั่นแล้วก็ถอกออก
นี่
ร้อยเติบ
ลวกให้มันยุบๆแม่
ว้าวสองปั่นมักใหญ่
ลวกให้มันยุบๆป้าต้มหน่อไม้เนี่ยก็มาให้ยาแหลนเอา มาแกง
ลื มหายาแล่นเอามาแกง เพราะเฮาบ่ได้แกง
น้ำส้มมันให้เฮากระถอกไว้
ถอกใส่อันต้มน้อยๆหนึ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อันสมได้ บ่ตาต่อถอก
ออกแค่น้ำมันน่ะเอาใส่
โหด
<laughs>
ย่านเราแล่นน้ำบ่ทันเลยเนาะ สมแห้ง
แม่ก็เอาออกอย่าไม่สมแม่ก็ยกออกแม่บางน้องแว่นนี่
ลวกแล้วปะลุง บ่าวตาลวกเลยปาดเนื้อมันปะลุง เบิ่งใกล้ๆ
ปลาลู
ลวกเพราะมันโฮดจังหน่อยว่าซั่นแล้วก็เสอะออกเนาะ
แม่น
ยินน้ำออก
ลวกพอมันฮดเฮาก็สิเย็นน้ำออก
เจ็บดังเลยเดี๋ยวยา
พี่น้องเอ้ย
แม่ต้าเป็นคนปรุงป้าลุง หนูน้อยจอมแสบ ได้ยินแต่เสียงหนูน้อยจอมแสบป้าลุง
แม่น
อยากมา
แม่ต้าสิปรุง
ปรุงต่อป้าลุงเอ้ย ป๊าดโธ่ รอบนี้น่ะแยก แยกแยกนะได้ เพราะว่าน้ำมันฮ้อนเกินเด้ ฝีมือแม่ต้ามื้อนี้ หนูน้อยก็แอบๆหน่อยหนึ่ง รอบแลงมานะ
ฝีมือแม่ต้าจักสิเป็นแนวใดป้าลุง
ผงนัวบ่หรือเกลือน่
ะ เกลือ
เกลือ อย่าใส่หลายนะ เค็ม เลย สูตรวิธีตอนปรุงใส่
เกลือ
ผงนัว เกลือ
บักพริก บักพริกบ่อยากเผ็ด
เออ ไป ไป ไป
พริกบด แล้วก็ข้าวคั่วเนาะ แล้วก็น้ำ
แม่น
ใส่หอมลงไปแล้ว
แม่น หอมบั่ว หอมป้อม
เลย
หอมผักหยัง
เลย หอม หอมป้อ หอมผักชีใบเลื่อยเนาะ ทางไทยเอิ้น หอมใบเลื่อย อาจสิแม่นบ่จัก ทางไทยก็บ่ฮู้ว่าหอมหยัง ได้ยินแต่ใบเลื่อย ใบเลื่อยนะครับ เป็นไงแม่
อยากจางๆนิดหนึ่ง
อยากจางๆนิดหนึ่ง
ลงก่อน ลงต่อนไปก่อน
เอา เทน้ำลงพุ้นเลย เทน้ำลงพุ้นเลย เทน้ำลงกระชามนำมือเจ้าน่ะ
นี่
เออ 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 ปาดโธ่ ขวดสมุนไพรใส่เลย สมุนไพรก็ว่าได้ ผักหอม
แม่น ปาดโธ่ ต่อนปลา ลาบซอยปลาข่อ
ลาบซอย ลาบสดปลาข่อ ปาด
ลวกสุกแล้วนะ ซี้นมันหั่น
แม่น โอ้ย เห็นนั่นน้ำลายแตกแน่นอนป้าลุงเอ้ย
หมดจ้อมัน
ซีมบ่อันนี้ อ้าว ซีมอีกรอบที่สอง
<laughs>
เป็นไงแม่
แซ่บ
แซ่บ อ้าว ผงนัวลงไปอีก อ้าว น้อยหนึ่ง ใส่หลายก็แซ่บหลาย
พอแล้ว มันสิเบิด
เลย
ซื้อแล้ว
เลย นี่ เอา เน้นๆ เอาเจ้า
ลาบปลาข่อ
เลย สามบ่วง สี่บ่วงเข้าไปนะ ใส่สองถ้วยเลยป้าลุงเอ้ย เมนูเฮามีเมนูเดียวมื้อนี้ กับต้มซุปสมุนไพรเลย หัวข่า หัวตะไคร้ น้ำยังแบบเป็นน้ำมันเลยเด้นะ ความนัว ความมัน แซ่บแน่นอนนะ มากินนำกันเด้อป้าลุง ลาบสดปลาข่อ แซ่บๆ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย สองถ้วย นี่สองสาม มากินนำกันเด้อป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลย คุณพี่คุณลุงเบิดสุผู้สุคนเลยเนาะ ทั้งเอื้อยนำ
แม่น
กินข้าวแลงนำน้องเด้อ
แม่น
สวัสดีป้าลุงเนาะ เอานำกันเด้อ
สบายดีป้าลุงอีกครั้ง
สบายดีป้าลุง
เมนูเฮา ลาบสดลาบซอย ปลาช่อน
อยากนมแฮง
แม่น
อย่ามา หนูน้อยหัวโล้น หนูน้อยหัวโล้น อย่ามา
หนูน้อยหัวโล้น มันอยากนมแฮงพุ้น
โอ้
แต่ชวนน้ำยางอมนมน่ะ
แซ่บ
สบายดีพ่อแม่นะลูก สบายดี
มีแต่อาหารป่าเลยมื้อนี้ กินอาหารป่าเลยมื้อนี้
อ่ะ นั่ง
วางเว็นนี่ก็กินปลา รอบนี้กินปลาอีก
น้ำยาง
ต้มปลาช่อนแล้วก็ลาบนำป้าลุง
แม่น รอบแลงนี่ลาบ
ทั้งละ
แบ่งให้ลุงบอยนำตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้
แม่น
ให้ลุงบอยมากินแลง
กินดีๆ กินดีๆ สบายดีพี่น้องอีกรอบ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ เด้อ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
พร้อมหน้าพร้อมตา
แม่น เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
เอฟซีว่า เอฟซีว่าบ่เห็นคนหนึ่งว่าซั่น น้องนีดว่าซั่น น้องนีดไปกินข้าวปุ้นเมื่อคืนนี่
มีบุญบ้านใกล้
แม่น เพิ่นตาอ้อนพาเพิ่นไปกินข้าวปุ้น ก็เลยน้องนีดก็เลย
บุญบ้านนั้นแม่ย่าของสาวโพสี เมื่อวานนี่ เห็นป้าสายลงคลิป
มันยังตีนหนูน้อยนี่
มันยัง
พักอยู่ไหวๆ อยู่
แซ่บยกโป้เลยปะลุงเอ้ย
กินอยู่ซื่อๆ กินอยู่ซื่อ
ส้มจี๊ดๆ หน่อยหนึ่ง
โอ้ ข้างนึงมันกาดไว้
หายากเลยเพิ่นสิได้กินปลาช่อนครับ
ว่าเมนูหายากเลย ทางเฮาก็อยากอึดๆ หน่อยหนึ่ง
แม่น มันนี่ลงไผบ่มีกับ
ลงไผ ลงไผเอื้อยมือก็
เขามี
ก็สิได้กับป้าก็
ตึกก็สิได้ เย็นขนาดลงหนองครับ
โตที่หลุดไปนะฮะ นั่นแหละก็บ่เห็นเลย
มันก็นี่เลย มันหาไปหามัน มันก็ปบเลย
ลืมหมดน้ำหา แม่ จะได้น้ำขุ่น
มีข้างข้างใหญ่ น้องแม่ต้านี่
สดน้ำ น้ำลาบ
แม่ต้านี่บ่เฒ่าก็ต้องยำแหลก
อยากคาคอ
มา
คาคอบ่อยู่นี่เพิ่นมานอนที่นี่
บอกยาย เอากินกับมัน
แซ่บขนาดปะลุงเอ้ยมื้อนี้ ยกโป้ให้เลยความแซ่บ เมนูที่หากินยากคือลาบสดปลาข่อ ปลาช่อน
ยกโป้สำหรับซ่า
แล้วนี่ก็สิขออำลาพาจากละป้าลุง ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้าในเด้อป้าลุง
ติดตามรับชมช่องน้องเมย์เด้อป้าลุง
ช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมมาตลอด สบายดี
สบายดี